นีโอสุกี้เปิดมาแล้วกว่า 20 ปี น้ำจิ้มมีให้เลือกตั้ง 7 อย่าง ได้รับรางวัลเชลล์ชวนชิมด้วยครับ นุ่มแท้ อันนี้เป็นเจ้าสมุทรเป็นแบบ signature ของเขาเลยนี่ beef set เนื้อวัวนำเข้า นี่ เป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับชีวิต สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะครับทุกคน ใครนะครับที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ช่วยกันกดนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอร่อยๆแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับบอลจะพาทุกคนนะครับมากิน NEO SUKI ครับ ซึ่งเชื่อว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านโปรดของใครหลาย ๆ คนแน่นอนครับ แต่ว่าส่วนตัวบอลยังไม่เคยชิมเลย ก็ถือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่จริง ๆ ซึ่ง ลองคิดดูเราก็ยังไม่ได้กินหลายร้านอยู่นะร้านอาหารที่แบบเมืองไทยมีเยอะมาก
ใช่ อีกเยอะ
ซึ่งตอนนี้นะครับบอลอยู่สาขาอินเตอร์เซกพระราม3นะครับ ถ้าพร้อมแล้วขึ้นไปกันครับ ร้านอยู่ชั้น 2 ครับทุกคนไป NEO SUKI นะครับถือว่าเป็นสุกี้ในตำนานนะครับที่เปิดมาแล้วกว่า 20 ปี แล้วทีเด็ดของเขานะฮะคือน้ำจิ้มทุกคนที่ได้รับรางวัลเชลล์ชวนชิมด้วยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าน้ำจิ้มเนี่ยเขาเด็ดขนาดไหนมาถึงแล้วครับนี่ NEO SUKI and ชาบูนะครับ เข้ามาปุ๊บเล็งเห็นอันนี้เลย beef set เนื้อวัวนำเข้า สวัสดีครับ 3 ที่ครับพี่ สวัสดีครับ อย่างแรกเราต้องเลือกน้ำซุปก่อนเลยใช่ไหมครับ อ๋อ น้ำซุปก็จะมี 5 แบบครับทุกคน มีอันนี้เลยฮะน้ำซุปไก่ครับ ไม่มีผงชูรสด้วย แล้วก็น้ำซุปต้มยำ น้ำซุปปลาย่างโชยุนะฮะ แล้วก็น้ำซุปเย็นตาโฟต้มยำ น้ำซุปบักกุเต๋ เราก็เอานี้ดีกว่า เอาน้ำซุปปลาย่างโชยุ แล้วก็เอาน้ำซุปเย็นตาโฟต้มยำหนึ่งเพิ่มอย่างละ 39 บาทครับ แปลกดีอะรู้สึกว่าไม่เคยกินที่อื่นเลยน้ำซุปเย็นตาโฟต้มยำอ๋อ
ไม่เคยเจอ ใช่
แล้วก็ซอสน้ำจิ้ม มีให้เลือกตั้ง 7 อย่างทุกคน แนะนำได้ไหมครับว่าผมควรกินอันไหนบ้างฮะ
ถ้าหนูแนะนำจะเป็น เบอร์3กับเบอร์7
เบอร์ 3 ก็คือน้ำจิ้มสูตรไหหลำ
น้ำจิ้ม ไหหลำกับไต้หวัน
เผ็ดหรือไม่เผ็ดกับไต้หวัน อันนี้ต้องเพิ่มตังค์ไหมครับสองน้ำจิ้มนี้ไม่ต้องเพิ่ม
อ่าอ่า
ไม่ค่ะจะเพิ่มเงินแค่ซอสเรดโอ
มีอันเดียวคือ XO อ๋อ โอเคครับ งั้นผมเอาตามนี้เลยแล้วครับที่แนะนำแล้วก็เดี๋ยวผมดูเมนูคร่าวๆไว้แล้วงั้นผมพร้อมสั่งเลยแบบ
พี่พร้อมจดไหม
พี่พร้อมจดไหม ผมรัวมากเลยนะ จริง มาเอาชุดเนื้อพรีเมียมครับ1ชุดครับ
เนื้อพรีเมียมหนึ่งค่ะ
ครับ ลูกชิ้นนีโอครับเจ้าสมุทรครับ
ลูกชิ้นนีโอหนึ่งเจ้าสมุทรหนึ่งค่ะ
แล้วก็เอาเนี่ยครับสุกี้ชุดนีโอครับ
นี่บอกไม่เห็นตัวเลย
เราสั่งไม่แกล้งพี่เขาไง
อ๋อ
มาแล้วครับทุกคนนี่
ขออนุญาตนะคะน้ำซุปปลาย่างโชยุและเย็นตาโฟค่ะ
นี้
ที่ชุดนีโอค่ะสุขภาพ
รับความอร่อยกุ้งขาวแปซิฟิกโหมาไกลอยู่นะ
ตัวนี้ซอสต้มยำเย็นตาโฟเพื่อความเข้มข้นใส่น้ำซุปนะคะ
อ๋อนี่เทลงไปอ่ะ
ใช่ค่ะเทใส่น้ำซุป
เทหมดเลยป่ะ
ตัวนี้จะเป็นเพื่อความเข้มข้นของลูกค้าลูกค้าสามารถเติมได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราชิมก่อนแล้วกันค่อยเติมอย่าเพิ่งวู่วามนะอันนี้บอกตัวเอง
เดี๋ยวรสชาติเพี้ยน
ขอชิมซุปก่อนนะครับนี่เป็นซุปปลาย่างโชยุนะครับ อร่อยเลยอ่ะหอมแบบปลาย่างแล้วก็มีความ light ๆเค็มๆเบาๆแบบดีมากเย็นตาโฟต้มยำดีกว่า มีรสชาติแล้วแต่ยังไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดมาก เพราะฉะนั้นเราใส่เพิ่มไป อร่อยเลยอร่อยแล้วตอนเนี้ยกินอะไรก่อนดีอะฮะ
เป็ดเลย
เป็ดเลยก็ได้มาบะหมี่กับเป็ดเลยแล้วกันมา บะหมี่มีความแบบกรึบๆเส้นไม่เละอร่อยมาก แล้วเป็ดนุ่มจัดเลยอะแล้วแบบ คลุกน้ำมันมาได้ฟินมาก นี่ก่อนชุ่มๆเลยครับ น้ำจิ้มดีมากไม่เปรี้ยวเกินไปเยี่ยมเลย มากินเนื้อก่อนดีกว่าครับทุกคนโหวันนี้นะครับเป็นชุดเนื้อพรีเมียมนะครับทุกคนเริ่มจากอันนี้เลยส่วนแรกที่จะกินก็คือเป็นวากิวแบบนี้เลยครับนี่แผ่นใหญ่มาก กับน้ำจิ้ม นุ่มแท้อีกสักแผ่น กับน้ำจิ้มอันนี้นะครับทุกคนไต้หวันลายมันสุดยอด มันดีทั้งสองอันเลยอ่ะแบบจิ้มสลับกันทีละชิ้นทีละชิ้นได้เลยนะ อันนี้มันไต้หวันแต่แบบจะออกแบบคล้ายๆมันบีบมะนาวไปจะออกคล้ายๆแจ่วหน่อยมาต่อมานะครับเป็นใบพายนะทุกคน เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มไหหลำ น่าจะคล้ายๆรสชาติเย็นตาโฟไหม
ไม่พี่ว่าอันนี้จะแบบเผ็ดกว่า
เผ็ดกว่าแต่ว่าอร่อยนะอร่อยจัดอะ มาต่อไปนะครับเป็นสันคอนะทุกคนแผ่นใหญ่มากดูดิชอบมากเวลาแบบเนื้อต้มอย่างเงี้ยมันไม่ต้องรอนาน นุ่มอีกแล้ว อ๋อ ฟิน มาต่อที่อันนี้นะครับเสือร้องไห้มันก็จะบางๆเหมือนเบคอนแบบนี้หน่อย ที่ชอบสุดก็ไม่ต้องพูดหรอก
กำลังจะถามเลยอยู่นี้พูดเองเลยนะ
วากิวแต่ที่จริงใบพายก็อร่อยนะง่ายอยู่ มาอยากได้ความแบบตัดเลี่ยนหน่อยเป็นเยอะๆเอาอันนี้ดีกว่าครับทุกคนกุ้งทอดกรอบซอสครีมวาซาบิครับทุกคน ครีมแบบชุ่มๆ กุ้งเด้งมากแล้วก็มีความกรอบเบาๆนะทุกคนแล้วก็ซอสอ่ะมันไม่ได้ให้ความเผ็ดวาซาบิเกินไป พอมันผสมเป็นตัวซอสเนี้ยแล้วมัน
อืม
กินง่ายเรามาต่อที่เบคอนสดหมักซอสไหหลำกันดีกว่าครับน่ากินมากดูทุกคนมีไข่มาให้ด้วยเดี๋ยวก็จะตีแล้วก็คลุกแล้วค่อยใส่ลงไปนะ ใส่ลงไป ทิ้งไว้ได้เลยอันนี้มากุ้งเขาบอกว่าต้องกินใช่ไหมกุ้งเนี้ยกุ้งนี้น่ากินมากเป็นกุ้งขาวแปซิฟิกนะครับทุกคนนี่ใส่ลงไป นี่น่าจะเป็นหมูนุ่มนะครับทุกคน แล้วก็ใส่ลงไป นี่อะไร ลองชิมก็ได้ หยิกมาสักก้อนเล็กๆเหมือนหมูเด้งเลยอ่ะเนี่ยมีความหนึบนะเห็นปะ มาเบคอนสดหมักซอสไหหลำนะครับ มันได้ความแบบซอสไหหลำแล้วแบบมันติดกับก้อนไข่อ่ะทุกคนแล้วมันแบบ
อืม
ฟินมากมันจิ้มแบบน้ำจิ้มไต้หวันเข้าไปอีกโอ้โหนึกว่าอยู่ไต้หวัน มาหมูเด้งบ้าง หมูแบบไม่แพ้เนื้อเลยทุกคนหมูอร่อยมากกินผักแล้วนะ
เกือบครึ่งทางผักเพิ่งเข้าปาก
นี่ไม่รู้สุกยัง อันนี้เป็นหมูน่าจะเป็นหมูเด้งนะครับมันหยิกมาจากตรงกลางของอันใหญ่นะ มันเป็นเหมือน เด้งผสมกับบัตรท่ออร่อยจะให้ความแบบเนื้อสักๆนิดนึงแต่มีความเด้งอยู่ข้างในนิดๆด้วย แต่ว่าชุดพวกนี้น่าจะเด้งกว่าเนี่ย
อันไหน
DIY อ่ะพี่จริงช่วยทำหน่อยเดี๋ยวบอลต้องทำเจ้าสมุทรอีกอันหนึ่งอ่ะใช่
เอามันทำมันง่ายด้วยนะ
อันนี้เป็นเจ้าสมุทรนะครับทุกคนเป็นซีฟู้ดนี่มีปลาหมึกด้วยมั้ย
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
มาครับทุกคนนี่ลงไปเลยเจ้าสมุทรนะฮะนี่เขาบอกมาต้องสั่งอันนี้ มา เมนูเหมือนเป็นแบบ
ฮะ
signature ของเขาเลยนี่ อร่อยมาก เป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับชีวิต ไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเป็น feel มีลูกชิ้นแต่เป็นกุ้งกระแทกออกมาปลาหมึกกระแทกออกมา
อืม อืม
ดีเหลือเกิน ดีมากเมนูนี้บอลว่าต้องสั่งครับทุกคนเจ้าสมุทร
เดี๋ยวลองชิม DIY ที่พี่ทิงทำ
อุ้ยพี่ทิงทำน่ากินว่าจะได้แทรกซึมใช่ป่ะ
ใช่
แต่เดี๋ยวขอกินกุ้งก่อนกุ้งแปซิฟิกมาไกลอยู่ตัวนี้
อ๋อเออเออ
โหมันกระเด็นออกมามันกุ้ง จิ้มอันนี้แล้วมันนะโบ๊ะ มัน หนึบแล้วก็ เด้งกว่ากุ้งทั่วไปที่เคยกิน
อ๋อเหรอ
สู้ฟันสุดๆเลย
สู้
นึกว่ากินเยลลี่ อร่อยใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองอยู่นะจริงๆแต่อร่อยหมดเลยจริงๆแบบไม่โกหก
อืม
วัตถุดิบเขาแบบดีมากเลยทุกอันอ่ะ ใครทำไข่น้ำให้กินเนี่ยเหมือนไข่น้ำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเพิ่งใส่ไปเย็นๆข้างนอกสุกข้างใน
ยังไม่ได้หรอแต่บอลว่ามันสุกแล้วมันลอยอ่ะ
ไม่เสมอไป
จริงเหรอ
ลองดูถ้าข้างในแดงก็
มาต่อด้วยลูกชิ้นนีโอนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ลงไปเลยทีเดียวนะครับเป็นลูกชิ้นคริสตัลไข่ปลาครับแต่ว่าเขาดีนะเขามีบอกด้วยว่าระวังร้อนนะครับทุกคนมาขอชิมฝั่งนี้บ้างนะครับเป็นเย็นตาโฟต้มยำนะครับเรามีครบทุกลูกชิ้นเลยครับทุกคนอยากได้อะไรครับ
เราบะหมี่ปุ๊บเราใส่ชามราดน้ำใส่ลูกชิ้น
ได้อยู่นะเนี่ยดูดิ ลูกชิ้น DIY ทุกคน มันเป็นเหมือนแบบปลาเนาะใช่ไหม DIY อ่ะพี่ทิงปลาหรือหมูอ่ะ
หมู
หมูเหรอแต่อร่อยมาก
แต่มันมีไข่มันมี
แครอท
แครอท
ต้นหอมอันนี้นะครับอันสุดท้ายเป็น ลูกชิ้นนีโอ อร่อย หนึบเด้ง หอมสาหร่าย ยิ้มเลยอ่ะเห็นน้องมีความสุขก็มีความสุขอย่างนี้หรอ
เออ กินแบบกินจริงอ่ะ
เอ้า
จริงจังอ่ะ
โจ้กินไม่ได้
ใช่คุณโจ้กินแล้วเนื้อมันต่อยเอาไง
ไม่แต่น้ำซุปแบบว่าเอาจริงๆเขาเพิ่งมาเติมใหม่ใช่ป่ะเราก็ใส่ไปให้หมด ไข่ปลาคริสตัลได้แล้วนะครับทุกคน
น้องหนึ่งคนไทย
พักไว้ก่อนเพราะว่ามันร้อนมากเดี๋ยวเรามากินไก่กรอบซอสครีมมะนาวหล่อครับโอ้โหน่ากินมากดูดิมะนาวนี่แผ่นซีดเล็กนี้เขาน่าจะทำมาให้กินไปด้วยกันเลยนะ นี่ กรอบมากบางคนอ่ะรู้สึกว่าแบบออเดิร์ฟเป็นสิ่งที่แบบ ไม่อร่อยหรอกแบบร้านแบบ ทั่วไปอะไรเงี้ยแบบร้านชาบูแต่อันเนี้ยอย่างนี้ซอสครีมมะนาวคือแบบเปรี้ยวกำลังดีอมเปรี้ยวกำลังโอเคเลย
อ่า ซอสเขาอร่อยแล้วไก่เขากรอบ
ใช่แล้วไก่เขาบางกรอบ คะน้าทอดคือดีมาก
คิดต้นได้แล้วเย็นนะเดี๋ยวไม่ละลาย
หิว หิวมากแต่เมื่อคืนแล้ว เก็บเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมันจะเพลินเกินไปเนี้ยเพลินมากเลยนะ อันนี้น่าจะโอเคแล้ว อร่อยอย่างเดือดไข่ปลาเขาแน่นมากเลยมาต่อที่ทัปปลาวามาดีกว่าครับ
ตาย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 
อื ม
มีลาคูม้าเลย
เหมือนอุเดทามะ
อร่อยมากเลย
อืม อืม
กำลังถามตั้งแต่แรกอะ
อืม
ว่าแบบ
อยากได้ความรู้สึกนั้นบ้าง <laughs> โอ้โหสองคนกินกันนิ่งเลย
มา โอ้
เอาของพี่ไม่ต้องฉีก
ขอตัวไปกินก่อนนะครับทุกคนเปิดเตาต่อเลย มาครับเดี๋ยวเรามาปิดกระเพาะนะฮะด้วยของหวานนะครับนี่เลยเป็น เรนโบว์มัทฉะนะครับแล้วก็โรตีกรอบโรตีนมด้วยหูยดูเนื้อข้างในดีกว่าจิ้มเข้าไปน่าจะแบบนมทะลัก
กรอบจริง
กรอบจัดนี่ดูดิแป้งโรตี
มันยืดอ่ะ
ดีมากเลยอ่ะทั้งกรอบทั้งยืดแบบ เป็นจี๊ดเค็มๆยืดๆดี มากินพร้อมไอติมครับทุกคน มีความสุขมาก กินเยอะนะมื้อนี้ โอ้ยบอลวันนี้บอลแบบเจริญอาหารปะ
จริง
เหมือนแบบกินเยอะมากอะคืออาหารถูกปากสุดๆเลยอะสำหรับใครที่แบบชอบกินสุกี้ชาบูนะครับบอลแนะนำเลยฮะ NEO SUKI นะครับเขามีทั้งหมด 19 สาขานะฮะใครสะดวกสาขาไหนนะฮะก็ไปกินสาขานั้นได้เลยบอลว่าวัตถุดิบดีแล้วก็ราคาสมเหตุสมผลที่สำคัญนะครับ อร่อยมาก ดูจากคลิปก็รู้ด้วย
ใช้คำว่าอร่อยเปลืองมาก
ดูจากคลิปแล้วก็รู้แน่นอนว่าอร่อยมากนะครับก็ใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รายการอร่อยบอกต่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายรอดูนะครับว่าวันไปกินที่ไหนครับ เดินช้าตอนนี้ อิ่มทรงตัว